พี่น้อง มีลูกน้อย คู่แรกมีลูกน้อยสามตัว คู่หลังมีลูกน้อยสี่ตัว โอ้โห เอาเข้ามาใกล้ๆ ลูก เข้ามาใกล้ๆ คนแจก <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ ขู่ใส่เฮาอีก <laughs> พุ้น มากิน มาพี้ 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 เพิ่นขู่กัน ขู่เด้หั่น
Take it easy, man.
เอ๊ะ เอาโยนไปทางพุ้นนำลูก โยนไปคู่พุ้นนำ พุ้นน่ะ ขู่ โยนมาทางพี้ เพิ่นว่า ฮะ ไล่กันหนีเด้หั่น เบบี้ เบบี้ต้องโยนไปฝั่งพุ้นนำ เออ ให้ลูกเพิ่นกินหั่น เห็นบ่ ไล่กันหนี โอ้ย ว่าซั่น เห็นบ่ลูก ลูกตัวนี้เขาสิใหญ่กว่ากลุ่มนั้น กลุ่มนั้นลูกยังบ่ใหญ่ปานกลุ่มนี้เด้
Ja.
เพราะว่ากลุ่มนั้น เออ เพราะว่ากลุ่มนั้นย้าน
De skal ikke være bange. Jeg går lige over til
กิ๊บกิ๊บจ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 ิ๊บ เพิ่นว่า เป็ดน้อย ไอ้ห่านน้อยน่ารัก ลูกเป็ดยังบ่ออกมาอยู่ ยังบ่เห็น ไปพุ้น คือสิไปเอาให้อยู่พุ้น เขาจะมาซิดเบ็ดอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่า <laughs> น้ำมันเป็นจั่งใดบุนี่ เป็นตาสีบ่เป็นตามีปลา <laughs> อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์คิดว่าอากาศสิไคขึ้นพี่น้อง โอ้ย สาธุแน่เถาะ บ่ได้พ้ออากาศแบบนี้มาโดนแล้วพี่น้อง แนะนำน้องดามา
Mor, nu kan jeg give de andre mad.
ฮะ เพราะว่ากลุ่มเพิ่นลูกเพิ่นน้อยเนาะ พอกลุ่มนี้สิรังแกกลุ่มนั้น นั่น ขู่ฝ่อๆ ใส่กันปานงูโลด <laughs> บ่ ข้อยบ่มีเด้อ พุ้น ผู้เขามีขนมปังพุ้น ไปแล้ว ด้าไปแล้ว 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 ด้าต้องแล่นมาพี้นำลูก ด้าต้องแล่นมาฝั่งพี้นำลูก ด้า ด้าต้องแล่นมาพี้ เอาให้มัน เอาฝั่งพี้ให้กินนำพี้ เออ บ่ซั่นมันสิกัดกัน โอ้ย กัดกันว่าซั่น ขู่กัน โอ้ เสียงห่าน ห่านกำลังมีลูก พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง